วัดในหมู่บ้านแห่งหนึ่งในจังหวัดกาญจนบุรี เป็นวัดที่ชาวบ้านพากันเลื่อมใสศรัทธา หลวงตาเจ้าอาวาสท่านเป็นพระเนื้อนาบุญที่ค่อนข้างจะเคร่งในศีลในธรรม ปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานอยู่ตลอด ท่านมักจะทักคนที่ดวงตกให้ระวังตัว ให้รู้จักสร้างบุญสร้างกุศลให้กับตัวเอง จะได้ผ่อนหนักให้เป็นเบา ซึ่งชาวบ้านคนไหนที่โดนทักแบบนี้มักจะไม่มีพลาด ต้องได้มีอะไรเกิดขึ้นกับตัวเองอย่างแน่นอน ไม่อย่างใดก็อย่างหนึ่ง ชาวบ้านก็เลยได้พากันชอบที่จะเข้าวัดเป็นอย่างมาก แม้กระทั่งเด็กอย่างดิวเองนั้น เขาก็ชอบที่จะเข้าวัดเหมือนกัน หลวงตาท่านเมตตาเด็กเป็นอย่างมากเลยนะครับ เอาขนมนมเนยที่บิณฑบาตได้มาแจกเด็กๆอยู่ทุกวัน จนพ่อแม่ของดิวนั้น ต้องให้ลูกชายไปเป็นเด็กวัด เดินตามหลังหลวงตา ในตอนที่ท่านได้ออกเดินบิณฑบาตในยามเช้า จะได้ช่วยถือถุงขนมต่างๆ อีกอย่างก็หวังให้ลูกชายอย่างดิวนั้น ได้ซึมซับคำสอนต่างๆของท่าน จะได้เป็นเด็กดีอยู่ในลู่ทางที่ควรจะเป็น ไม่ไปหลงมัวเมากับยาเสพติดเหมือนเพื่อนคนอื่นๆในหมู่บ้าน โดยเฉพาะเพื่อนสนิทอย่างไก่นั้น หลังจากที่เขาไม่ได้เรียนหนังสือต่อ ก็ออกหาเที่ยวเล่นกับเพื่อนๆไปวันๆ ชาวบ้านบางคนก็บอกว่า ไก่กำลังติดยา กำลังโดนตำรวจหมายหัว อย่าเข้าไปใกล้เด็ดขาด มันก็เลยทำให้พ่อแม่ของดิวนั้นค่อนข้างที่จะกลัวว่าลูกชายจะไปตามเพื่อนคนนี้ เพราะมีลูกชายแค่คนเดียว ก็เลยเป็นห่วงเป็นอย่างมาก ดิวกับไก่นั้นเป็นเพื่อนกันมาตั้งแต่เด็กๆ ทั้งสองมักจะไปไหนมาไหนอยู่ด้วยกันตลอด จนกระทั่งได้เรียนจบป.6 ดิวไปเรียนต่อในอำเภอ แต่ไก่นั้นไม่ได้เรียนต่อ เขาเป็นลูกกำพร้า พ่อแม่ตายหมดตั้งแต่เขาอายุน้อยๆ ก็เลยต้องอยู่กับน้าที่ไม่ค่อยได้รักหลานชายอะไรขนาดนั้น ก็เลยไม่มีใครบังคับให้เรียนหนังสือ อีกอย่างไม่มีเงินส่งให้เรียนหนังสือด้วยนั่นเอง มันก็เลยทำให้ทั้งสองคนนั้นเริ่มที่จะได้ห่างกันมากขึ้น แต่เสาร์อาทิตย์ไก่ก็ยังมาหาดิวอยู่ดี ซึ่งถ้าไก่อยู่บ้านทำมาหากินตามประสา พ่อแม่ของดิวก็คงจะไม่อะไรหรอกครับ แต่นี้เขากลับไปมั่วสุมอยู่กับพวกผู้ใหญ่ที่มีข่าวไปพัวพันกับพวกเล่นยา ก็เลยไม่ค่อยที่จะวางใจเท่าใดนัก จึงอยากให้ดิวนั้นไปเป็นเด็กวัด ได้ยินเสียงพระเทศน์ได้ยินเสียงพระสวด ได้หลวงตาสั่งสอนน่าจะดีที่สุด น่าจะได้เป็นเด็กดี อยู่ในโอวาทของพ่อแม่ ไก่ก็เลยได้เป็นเด็กวัดเดินตามหลังหลวงตาออกเดินบิณฑบาตก่อนที่จะได้ไปโรงเรียนในตอนเช้า ซึ่งวัดในหมู่บ้านแห่งนี้ จะมีเมรุเผาศพอยู่ท้ายวัดนะครับ แล้วถัดจากเมรุเผาศพไปมันจะเป็นป่าที่ไม่ได้ใหญ่มาก มีพื้นที่ประมาณ10 ไร่ เมื่อก่อนป่าแห่งนี้จะเป็นป่าช้าเก่า มีศพคนตายฝังอยู่มากมายนับร้อยนับพันศพ เพราะยังไม่ได้มีเมรุเผาศพแต่อย่างใด แต่พอได้มีการสร้างเมรุขึ้นมา ก็เลยไม่ได้มีการฝังศพอีก ป่าหลังเมรุแห่งนี้ ก็เลยไม่ค่อยมีชาวบ้านเข้าไปกันนัก ขึ้นชื่อว่าป่าช้าใครอยากจะเข้าไปจริงไหมล่ะครับ ไม่ว่าจะเป็นป่าช้าที่ไม่ได้เฮี้ยนไม่ได้มีผีดุอะไรก็ตามเถอะ แต่มันก็มีชาวบ้านบางคนเหมือนกันที่ปล่อยข่าวออกมาว่า มีคนได้เจอได้เห็นผีในป่าช้าแห่งนี้ พากันไปหาเก็บเห็ดในป่า กับได้ถูกผีออกมาแลบลิ้นปิ้นตาใส่ ชาวบ้านบางคนก็บอกว่าเขาไปหาหน่อไม้ แต่กลับได้เจอผีโยนหัวมาใส่ก็ยังมี แม้จะมีชาวบ้านได้พูดขึ้นมาแบบนี้ก็ตามเถอะ แต่มันก็ยังไม่มีใครยืนยันได้หรอกนะครับว่า ชาวบ้านพากันได้เจอได้เห็นผีจริงๆหรือเปล่า ลุงสัปเหร่อเองก็พูดนะครับว่า ป่าช้าแห่งนี้มันจะมีผีที่ไหนกันล่ะ มีแต่พวกเสพยานั่นแหละที่ปล่อยข่าวออกมาว่ามีชาวบ้านถูกผีหลอก เพื่อหวังจะได้เป็นสถานที่ในการปล่อยยา ชาวบ้านบางคนก็ยังคงปักใจเชื่ออยู่ดีนะครับว่า ป่าช้าเก่าหลังเมรุแห่งนี้มีผีเฮี้ยนแน่นอน วันเวลาผ่านไป จนกระทั่งดิวได้เรียนอยู่ม.3 วันนั้นในหมู่บ้านมีหนังกลางแปลงเข้ามาทำการฉายในวัด ดิวเป็นคนที่ชอบดูหนังกลางแปลงเป็นอย่างมากเลยล่ะครับ เขาคิดว่าโอกาสแบบนี้หาได้ยาก ถ้าได้พลาดโอกาสนี้ไปแล้ว ไม่รู้ว่าอีกเมื่อไหร่ จะได้มีโอกาสไปดูหนังกลางแปลงแบบนั้น จะได้มีโอกาสไปดูหนังกลางแปลง ตอนที่เลิกเรียนนั่งรถโดยสารกลับมาบ้าน ในระหว่างที่เดินเท้าเข้าบ้านนั้น ไก่กับได้ขี่รถเข้ามาหาบอกว่า คืนนี้ไปดูหนังกลางแปลงที่วัดหรือเปล่า ดิวก็เลยได้บอกเพื่อนไป ไปสิว่าโอกาสแบบนี้ใช่ว่าจะหาได้ง่ายๆนานๆมีทีไม่พลาดอยู่แล้ว พอเขาได้พูดบอกไปแบบนั้น ไก่ก็เลยได้พูดขึ้นมาอีก ดีเลย เดี๋ยวคืนนี้จะพาเดินเข้าไปเล่นในป่าหลังเมรุ ไก่พูดออกมาแค่นั้นครับ แล้วเขาก็ขี่มอเตอร์ไซค์จากไป ดิวได้แต่มองตามหลังเพื่อน เขารู้สึกว่าทำไมวันนี้ ใบหน้าของเพื่อนมันถึงได้ดูหมองคล้ำยิ่งนัก แล้วสีหน้ามันก็ดูเหมือนกับว่ามีเรื่องหนักอกหนักใจอะไรบางอย่างอยู่ข้างใน แต่ไม่ได้พูดออกมาก็เท่านั้น แต่ดิวก็คิดนะครับว่าช่างมันเถอะ ชีวิตใครชีวิตมันอยู่แล้วไม่เกี่ยวกัน ถึงแม้ว่าจะเป็นเพื่อนที่รู้จักกันมานานก็ตามเถอะ ไก่มันอาจจะเที่ยวเล่นจนไม่มีเงินให้ใช้แล้วล่ะมั้งถึงได้มีสีหน้าเคร่งเครียดสักขนาดนั้น คืนนั้นหลังจากที่กินข้าวอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าเรียบร้อย เขาก็ได้ปั่นจักรยานไปที่วัดที่มีหนังกลางแปลงทำการฉาย พร้อมกับเสื่อหนึ่งผืนเอาไว้ปูดูหนังกลางแปลง ดิวได้นัดเพื่อนๆคนอื่นๆเจอกันอยู่ที่วัด จึงได้รีบปั่นจักรยานไปในทันที ระยะทางมันก็ไม่ได้ไกลอะไรขนาดนั้นหรอกครับ ไม่ถึง 500-600 เมตรด้วยซ้ำ ไม่นานเขาก็ไปถึงวัดที่ว่า เพื่อนๆคนอื่นๆนั้น ก็ทยอยกันมาทีละคนสองคน เพราะต่างกันอยู่คนละคุ้มคนละฟาก ดิวเองก็พยายามมองหาไก่นะครับ เห็นเพื่อนบอกว่าจะพาไปเดินเล่นป่าหลังเมรุ ตอนนี้หนังมันยังไม่ได้ถึงเวลาฉาย ยังพอมีเวลาที่จะเดินไปเล่นได้ แต่เขาก็มองไม่เห็นไก่เลย ก็เลยได้พูดถามเพื่อนๆคนอื่นๆออกไป มีคนได้เห็นไอ้ไก่บ้างหรือเปล่าวะ มันบอกว่าจะพาไปเที่ยวป่าหลังเมรุ ไม่รู้ว่ามันนึกอะไรถึงได้มาชวนแบบนั้น เพื่อนๆแต่ละคนต่างก็พากันส่ายหัวไม่มีใครเห็น ดิวก็เลยคิดว่าช่างมันเถอะ เดี๋ยวไก่ก็คงจะมาเองละมั้ง ทีนี้เมื่อเพื่อนๆได้มาอยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันซะมากมายหลายคนขนาดนี้แล้ว หนังก็ยังไม่ถึงเวลาที่จะทำการฉาย ก็เลยได้ชวนกันเล่นซ่อนแอบฆ่าเวลาดีกว่า ไม่ได้เล่นนานแล้ว ดิวกับเพื่อนๆก็เลยได้พากันไปเล่นซ่อนแอบอยู่แถวๆเมรุเผาศพท้ายวัดครับ เพราะว่าหนังกลางแปลง มันก็ตั้งจอฉายอยู่แถวนั้นอยู่แล้ว มันก็เลยไม่ได้มืดมากแต่อย่างใด มีไฟส่องสว่างให้ได้มองเห็นได้อยู่ ดิวกับเพื่อนๆก็พากันเล่นซ่อนแอบไปอย่างสนุกสนานตามประสาเด็กน้อย ถึงแม้ว่าจะพากันเป็นวัยรุ่นแล้วก็ตามเถอะ ผลัดกันหาผลัดกันแอบ จนกระทั่งช่วงที่ดิวนั้นได้เป็นคนหา ตอนที่เขาได้เดินหาเพื่อนที่ไปแอบคนสุดท้าย จนได้เดินไปถึงหน้าทางเข้าป่าช้าหลังเมรุ สายตาได้มองเข้าไปในป่านั้น เขากลับได้เห็นไก่ยืนอยู่ ทำท่ากวักมือเรียกย่อยๆแล้วก็เดินเข้าไปแบบไม่รอด้วยซ้ำ ไก่ก็เลยได้แต่ตะโกนบอกไป มึงกวักมือเรียกกูแล้วทำไมไม่รอกูวะ เพื่อนๆก็เลยได้พากันเดินมาถามว่า เอ็งพูดกับใครวะ ดิวก็เลยได้บอกว่าพูดกับไก่ไงมันเดินเข้าไปในป่าแล้วนู่น เราเดินตามมันไปดีไหม มันอยากพาเราไปเที่ยวอะไร เพื่อนๆก็เลยพากันเห็นดีเห็นงามด้วย ก็เลยได้ตะโกนบอกเพื่อนคนสุดท้ายที่ยังซ่อนอยู่ว่า เลิกเล่นแล้วไปดูไอ้ไก่ในป่ากัน มันเข้าไปทำอะไร เพื่อนคนสุดท้ายก็เลยได้เดินออกมาจากใต้ท้องเมรุ หลังจากนั้นดิวกับเพื่อน 5-6 คน ก็เลยได้พากันเดินเข้าไปในป่าช้าเก่าท้ายเมรุ ซึ่งบรรยากาศในป่านั้นมันวังเวงยิ่งนัก ต่างจากในวัดลิบลับเลยล่ะครับ เพราะในวัดมันมีเสียงดนตรีมีไฟแสงสี มีร้านค้าที่มาเปิดขายของ ทีนี้พอดิวกับเพื่อน ยิ่งพากันเดินเข้าไปในป่าลึกเท่าไหร่ บรรยากาศในป่าช้ากลางคืน มันก็ยิ่งวังเวงยิ่งน่ากลัวขึ้นไปกว่าเดิม จนเพื่อนคนหนึ่งได้พูดขึ้นมาว่า ออกไปกันเถอะ ไอ้ไก่มันจะเดินไปไหนก็ช่างมัน ป่าน่ากลัวขนาดนี้เราจะตามมันไปถึงไหนเดี๋ยวหนังก็จะฉายแล้ว ดิวเองในตอนนั้นแม้จะอยากรู้เหลือเกิน ว่าเพื่อนอย่างไก่กวักมือเรียกให้เข้ามาในป่าแห่งนี้ทำไมกัน แล้วทำไมตอนนี้มันถึงได้เดินหายไปไหนล่ะ ก็เลยได้ตะโกนร้องออกไปอย่างดัง ไก่ ไก่ มึงอยู่ไหนวะ มึงกวักมือเรียกพวกกูทำไม แต่มันกลับไม่ได้มีเสียงตอบกลับมาใดๆ เพื่อนๆก็เลยได้พากันบอกว่า ออกกันไปเถอะว่า มันหลอกให้เราเข้ามาในป่าช้าเฉยๆมากกว่า มันอยากให้เรามาสัมผัสบรรยากาศในป่าช้าที่มันวังเวงน่ากลัว ออกไปเถอะ กูกลัวว่าจะได้เห็นผีนะสิ ดิวเองก็คิดเหมือนกันกับเพื่อน ก็เลยได้หันหลังกลับมาจะเดินออกไป แต่ทันใดนั้น มันกลับได้มีเสียงคนเดินเหยียบกิ่งไม้ใบไม้แห้ง ดังขึ้นมาที่ด้านหลัง มันก็เลยทำเอาดิวกับเพื่อนๆรีบพากันหันหลังกลับไปดูตามสัญชาตญาณ พวกเขาก็เลยพากันได้เห็นว่ามีผู้ชายคนหนึ่งยืนอยู่ไม่ไกลกันนัก แต่ดิวก็จำได้เป็นอย่างดีนะครับว่า แผ่นหลังแบบนี้ มันต้องเป็นไก่เพื่อนสนิทอย่างแน่นอน เมื่อกี้ก็ได้เห็นว่าเพื่อนใส่ชุดอะไรมา ชุดมันก็ใช่อย่างที่ได้เห็น ก็เลยได้ร้องตะโกนออกไป ไอ้ไก่ มึงจะเล่นตลกอะไรอีกวันเนี่ย มึงเรียกพวกกูมาทำไม แต่คนที่เดียวคิดว่าเป็นไก่นั้น ที่ได้เห็นแค่แผ่นหลัง กลับไม่ได้หันมามองแต่อย่างใด เขากลับเลือกที่จะเดินเข้าไปในป่าลึกกว่าเดิม แล้วดิวเองนั้น เขาเป็นคนที่ขี้สงสัยอยู่แล้วล่ะครับ ยิ่งเพื่อนมาทำตัวลึกลับอะไรก็ไม่รู้ขนาดนี้ ก็เลยได้ตัดสินใจ รีบวิ่งตามหลังเพื่อนเข้าไป ทิ้งให้เพื่อนๆที่เหลือพากันยืนร้องตามว่า เอ็งจะไปไหนวะ เดี๋ยวได้แต่บอกว่ากูวิ่งตามไอ้ไก่มันมากวักมือเรียกเมื่อกี้ เดี๋ยวได้แต่บอกว่าก็วิ่งตามไอ้ไก่ไง ไม่รู้ว่ามันต้องการอะไร ซึ่งเดี๋ยวก็รีบวิ่งตามไปนะครับ พอยิ่งเข้าไปลึก แสงไฟจากในวัดมันก็ส่องเข้ามาไม่ถึง จึงได้แค่อาศัยแสงสว่างจากดวงจันทร์ ที่ส่องเข้ามาพอให้ได้มองเห็นก็เท่านั้น เดี๋ยววิ่งตามไปได้ไม่นานนัก เขากลับได้ไปสะดุดกับขอนไม้อะไรบางอย่างจนได้ล้มลง ก็เลยตะเกียกตะกายลุกขึ้นมานั่ง แล้วพอได้เงยหน้าขึ้นมา เขากลับได้เห็นปลายเท้าของคน กำลังห้อยตรงเตงอยู่ มันก็ทำเอาเดียวถึงกับร้องแหกปากขึ้นมาอย่างดัง จนเพื่อนๆที่เหลือได้รีบวิ่งตามเข้ามาดู กลัวว่าดิวจะเกิดอะไรขึ้น พอเพื่อนๆได้พากันรีบวิ่งมาหาดิว ได้เห็นภาพที่อยู่ตรงหน้า มันก็ทำเอาทุกคนนั้น ถึงกับพากันยืนตะลึงตาค้างกับสิ่งที่ได้เห็น เพราะคนที่ห้อยตรงเตงอยู่นั้น มันไม่ใช่ใครที่ไหนอื่นไกลครับ แต่เป็นไก่เพื่อนที่เดียวได้เพิ่งเห็นมายืนกวักมือเรียกย่อยๆให้เข้ามาในป่า แล้วสภาพของไก่ในตอนนี้นั้น คือลิ้นจุกปากให้ลงมาแทบจะถึงกลางอก ดวงตาก็ผุดปนออกมานอกเบ้าอย่างน่ากลัว เนื้อตัวของเขาก็เขียวซีด มีแมลงวันพากันบินมาตอมมากมาย กลิ่นเหม็นๆกำลังโชยออกมาจากตัว ดิวที่ได้สติก่อนใครเพื่อน รีบแหกปากวิ่งออกไปจากป่าช้าเก่าในทันที เพื่อนๆได้แต่พากันรีบวิ่งตามออกมา พวกเขารีบพากันวิ่งไปหาหลวงตาอยู่บนกุฏิ เพื่อจะบอกว่าได้เจอศพของไก่ในป่าช้าเก่าหลังเมรุนู่น พอไปถึง ดิวก็ได้เห็นหลวงตาท่านยืนรออยู่แล้ว ยังกลับรู้ว่าในป่าช้าเก่าหลังเมรุมันมีอะไรรออยู่ หลวงตาท่านบอกว่า รู้แล้ว เดี๋ยวรอลุงสัปเหร่อกับผู้ใหญ่บ้านก่อน เดี๋ยวจะพากันเข้าไปดู หลังจากนั้น ชาวบ้านในหมู่บ้านที่พากันออกมาดูหนัง ที่จะพากันออกมาดูหนังกลางแปลง ต่างก็พากันได้เดินเข้าไปที่ป่าหลังวัด เพื่อไปเอาศพของไก่ออกมานั่นเอง ซึ่งศพของไก่นั้น หลังจากที่คุณตำรวจได้มาชันสูตรพลิกศพแล้ว คุณตำรวจกลับบอกนะครับว่า ไก่นั้นได้เสียชีวิตไปแล้วไม่ต่ำกว่า1 วัน น้ำเลือดน้ำนองกำลังได้ไหลเยิ้มออกมา แต่นั้นมันก็ทำเอาดิวตกใจเป็นอย่างมากเลยล่ะครับ คิดว่าเพื่อนจะตายเป็น1 วันแล้วได้ยังไงกันล่ะ เพราะเมื่อตอนกลางวันหลังจากเลิกเรียนเดินกลับบ้านนั้น เขาก็ยังได้เห็นเพื่อนขี่รถมอเตอร์ไซค์มาหาอยู่เลย ชวนมาดูหนังมาชวนให้ไปเที่ยวที่ป่าหลังวัด แล้วตอนที่เขากำลังเล่นซ่อนแอบอยู่นั้น ก็ยังได้เห็นเพื่อนมาโบกมือย่อยๆอยู่เลย พ่อแม่ของเขา ก็เลยได้พาดิวนั้นไปใส่บาตรเพื่ออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับไก่เพื่อนสนิทที่ได้ตายจากไป ซึ่งการตายของไก่นั้น ชาวบ้านต่างก็พากันบอกนะครับว่า มันอาจจะเป็นพวกขี้ยา ที่ขัดผลประโยชน์กันกับไก่นั่นแหละ สุดท้ายก็เลยได้ลงมือฆ่ากันตาย โดยไปทำเป็นผูกคอตายอำพรางคดี ด้วยความที่ไก่นั้นไม่ได้มีญาติที่ไหนอีก ก็เลยไม่มีใครแจ้งทุกข์อะไร ก็เลยบอกว่าเป็นการฆ่าตัวตายตามที่ได้เห็นนั่นแหละ ซึ่งจริงๆแล้วมันจะเป็นยังไงนั้น มันก็ไม่มีใครสามารถบอกได้หรอกครับ เพราะยังไม่ได้มีการพิสูจน์ไม่ได้มีการหาหลักฐานอะไรเลยสักอย่างเดียว แล้วดิว ก็ได้มานั่งคิดอะไรบางอย่างนะครับว่า ตอนที่เขากับเพื่อน ได้พากันวิ่งออกมาจากป่า เพื่อจะได้ไปบอกหลวงตานั้น ทำไมหลวงตาท่านถึงได้รู้หรอว่าเขากับเพื่อนได้เจออะไรมา พ่อแม่ของดิวก็เลยบอกว่า ท่านเป็นพระที่มีอภิญญา มีญาณทิพย์ก็เลยสามารถที่จะรู้ล่วงหน้าได้ มันไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรหรอก อย่าไปสงสัยอะไรมากเลย และนี่ ก็คือเรื่องราวทั้งหมด